เลยป่ะ
เจ้าที่เพิ่นเนี่ยได้มาบอก เพิ่นก็มาบอกอันทุกงวดทุกงวด
ค่ะ
อืม
ถูกมานี่ตั้งแต่แม่ฝันใดมานี่โดนไปจากคุณแม่เพราะว่ามาใหม่เนาะก็เลยขอถามอนุญาตถามแม่
โอ้ยการ ถึงมีเรื่องเถื่อกับมันบางงวดอยู่ดิ อืม
จ้า
บางงวดคือวางวันที่17นี่เราบ่ถึงเลยวันที่17
ค่ะ
โอ้ยวันที่17 17บอกมันไป17 19นั่นไหม
โอ้งวดที่มันออก90
จ้านั่นแหละ
กันรุดไปงวดหนึ่งแต่ว่างวดที่ผ่านมาน่ะ
จ้า แต่ถึงอีก
เพิ่นมาบอกตัวใดแม่เพิ่นมาบอกว่าจังใด
โอ้อันงวดวางอัน
จ้า
979นี่บอก
จ้า
โอ้อันนั้น ปันวาอัน เป็นบุญนะบุญผาเสวยรู้จักอยู่บ่ผาเสวย
กับในหมู่บ้านแม่นี่บ่
จ้า
จ้า
ฮะล่ะ เป็นบุญเนาะเป็นบุญแล้วก็อันก็เลยไปเบิ่งเลยไหม หาเห็นอีอรสาก็เลยว่าอยาก
ค่ะ
อรสาคือไผแม่
มาก มากหมอลำอรสา
หมอลำ
โอ้ซื้อหมอลำบ่
ดัง
<laughs> ชื่อหมอลำนี่น่ะ
โอ้คือซื้อมวนแถนะก็สิว่า
อืม
เพราะว่าน้ำบ้านเฮานี่ค่ะมีบุญมีงานส่วนมากก็สิจ้างหมอลำนะแม่
จ้า
อันนี้แม่ไปแล้วแม่เป็นจังไดบัดนี้แม่
โอ้ยแม่ไปเลยไปแม่ก็ไปเห็นอันเวทีอันเอ๊ะเวทีนี่คือคุ้นๆแม่ว่า
ค่ะ
อันกูเห็นใส่น้อมาก่อนน่ะนะคือเด้ดิ
จ้าในฝัน
เออก็เลยย่างผ่านหน้าเวทีไปบัดนี้เพิ่นเลยฮ้องใส่นะ
บ่ได้ยินว่าซั่น
โอ้ย อัน สิกลายไปใส่หนังสิกลายไปใส่น้อเพิ่นว่า ก็เลยว่า โอ้ย ก็เลี้ยวงึกเบิ่ง ก็บ่อยากว่ามันเพิ่นเด้ของมันบ่ถึงได้งวดน่ะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาน่ะแหม
ค่ะ
งวด17น่ะ ก็บ่อยากอันนั้นนำเพิ่นเพิ่นเลยว่าโอ้ยคือเมินหน้าแท้เป็นหยังจึงบ่เว้านำอัน ครั้งเดียวหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นเว้าไทยเด้เพิ่นเว้าไทยแม่ก็เว้าไทยนำเพิ่นตลอด
ค่ะ จ้ะ
ผิดครั้งเดียวคือบ่เว้านำว่าติ
เป็นผู้หญิงคือผู้ชายแม่
ผู้ชาย
อ๋อ เป็นห้องใจแม่
เออ อันนี้ก็บ่อยากได้เลขอีกบ่คือเว้ากันว่าอยากได้สามโตเพิ่นว่า อันนี้เว้าอีก
ค่ะ จ้ะ
ก็เลยว่า อยากได้อยู่ฉันให้ถืออีหลีฉันบอก ฉันให้ถืออยากได้อยู่ฉันนั้นบ่ถือชิวๆชิวๆนี่บ่อยากได้ดอกฉันบอก
จ้ะ
พอดีหมดเงินน่ะแหม
ค่ะ
แม่ว่าจังซี่แหละ แห่งมึงมีเงินอยู่แม่ว่าสิแหละวางหันน่ะเก็บหอมรอมริบได้3,000น่ะก็ทุ่มใส่อัน17หมดเลยว่าอยู่บัดนี้คือสิมีเงินซื้ออีกก็เลยว่า
ค่ะแม่
วันเพิ่นน่ะ แต่ละว่าอันนั้นเอามานั่งมานั่งเพิ่นมานั่งโต๊ะหมองเก่านี่ล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นเอิ้นแม่
เออ
ไปนั่งอ่ะ
ก็ไปนั่งบัดนี้ไปนั่งก็เลยเบิ่งเด้อเพิ่นว่าสิหมุนได้เด้เพิ่นว่าว่านี่
ค่ะ
เพิ่นก็หมุนแหละหมุนเลขน่ะ
หมุนเป็นตัวเลขบ่แม่
หมุนเลข หมุนเป็นตัวเลขนั่นแหละ
จ้ะ
บัดนี้มันก็ไปถืออัน บางอย่างนี่มันหยังเกาะ
543
543
ครับ
543
ก็ได้มันก็ออกข้างหน้าเนาะ
จ้ะ
เป็นหยังจึงบ่ชุกใส่อีหยังสินะมาฝันเติมอีกเด้
ที่แม่หายเพิ่นบอก
อยากให้อยากให้จะเพิ่นเป็นหยังจึงบ่ชุกใส่โอ้ยชุกใส่ขนาดนั้นบ่ได้เพิ่นว่า
อื
<laughs> ชุกใส่ขนาดบ่ได้เพิ่นให้บอกตรงๆไม่ว่านี่อันที่แหลมบ่มีเงินซื้ออีกแล้วอ่ะ
ม
ค่ะ
ก็เลยว่าจังซี่แหละ
FC โทรมา
หลับอยู่บ่
รับโทรศัพท์ได้แม่ รับรถครับ
หลับได้เนาะ
ครับ
รับโหลดว่าเป็นหยัง
ฮัลโหล จ้า เอออันไลน์ยายน่ะบอกกำลังไลฟ์สดอยู่เด้อเบิ่งในโทรศัพท์เด้อ เพิ่นจะเอาให้
เบิ่งในไลฟ์สดก็ได้ ถ้าเอาพร้อมกันบ่แม่
แต่เอาพร้อมกันพุ่นละ
กำลังไลฟ์สดจ้า
มื้อนี้แหละเดี๋ยวนี้
เบิ่งไลฟ์สดน้ำกันจ้าแม่เพิ่นสิเล่าให้ฟังจ้า
<laughs>
คุณแม่จ้า เบิ่งติดตามได้จากทีมงานครูส่องจ้า
เออ เท่านี้เด้อ
โอ้โทรศัพท์คืองามแท้มาเนี่ย <laughs> ดี
เอาได้แล้วสามตัวเมื่อกี้
<laughs> บ่เคย
ใจ
เอาแม่บัดนี้
ได้
นั่นเลย
เล่าสองตัวให้ฟังนั้นเป็นจังไดเกาะตอนมันมาหมอกสองตัว79
แน่เพิ่นก็
เมื่อกี้หอดสามตัวเมื่อกี้
แน่เพิ่นก็บอกเพิ่นก็หมุนแล้วเพิ่นก็ถืออันตัวนี้เนาะ
ครับ
หาเนี่ยก็ 543
543
เฮ็ดจะได้ก็หมุนสิบ่
หมุนเออหมุนหมุนมันก็
หมุนคือจังอะมันออกผลนั่นเลยบ่แม่อือ
เออนั่นแหละนั่นแหละหมุนคือนั่นแหละบัดนี้ก็ อันเด้อบัดนี้เอาสองตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
สองตัวตรงเนาะแม่เพิ่นว่าเพิ่นว่านำเนาะเออเอาตัวตรงสองตัวตรงนั่นล่ะว่ะเพิ่นก็หมุนบัดหมุนหมุนหมุนเบิ่งเด้อเพิ่นว่ามันก็จึกใส่อัน79นี่แหละ
ค่ะ
ป๊าด
เพิ่นเลยว่า79บ่แน่แน่บ่แน่เพิ่นว่าสิแหละ
ค่ะ
หมุนไปหมุนไปแล้วจึกเลยบ่แม่
หัวก็จึกเลยแหละ
79สิบ่ค่ะ
79เพิ่นว่า
ป๊าดก็คือตรงคักตรงแน่ล่ะ
อัน จำได้อยู่บ่เพิ่นว่าจำได้บ่เพิ่นว่าสิแหละแม่ก็ว่าจำได้อยู่ดอกจังดอก
ค่ะ ค่ะ
จำไว้เด้อเพิ่นว่าแม่ก็สะดุ้งเลย
จำไว้เด้อว่าติ
เออก็จำไว้ก
เพิ่น็ว่าจำไว้เด้อแล้วก็สะดุ้งตื่นเลย
จำได้เลย สะดุ้งตื่นเลยนะแม่
ตื่นมายังจำคือเก่า
มันยังจำคือเก่างวดนี้นั่นฝันเป็นบุญนี่บุญอัน
วันนี้บัดนี้
คนหลายหลาย
ค่ะ
วันนี้ฝันแล้ว
ในโฮมขามโฮมนี้ก็เต็มไปหมดเลยอันนี้
โอ้บริเวณนี่บ่แม่
บริเวณนี่เต็มไปหมดคนน่ะ
คนมาเต็ม
นี่พี่น้อง
อยู่ล้านนี่เลย
อันนี้คือบริเวณของแม่มัน
เดินกว้าง
เออ
มีต้นขามอยู่หนึ่งสองสามต้นใหญ่
ให้เพิ่นมันเบิ่งบรรยากาศบริเวณมันบ่แม่ปันมันบ่
พี่น้อง
นั่นแหละบัดนี้ก็
บริเวณนี้
บริเวณนี่คนเต็มนะครับ
เพิ่นก็เลยอัน
ไปเลย
ห้องให้ไปเพิ่นก็เห็นแต่เพิ่นอยู่แย่งแย่งอยู่ ก็เลยว่า
ศาลเพิ่นอยู่ทางพุ่น
อ้าวอัน ที่ห้องเป็นหยังน้อเพิ่นควักเอาสิ
จ้ะแม่
ก็เลยย่างไป
ค่ะ
ย่างไป มาพี่มาพี่ บ่อยากได้เลขอีกบ่จังอันบ่อันมาเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาก็อยากได้อยู่แล้ว เพื่อจังให้ฝันไวแท้ก็เลยว่าเว้าสิเพิ่น
แม่ถาม ค่ะแม่
เออเว้าหยอกเพิ่นน่ะนะเพิ่นกินเหล้าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมักเหล้าบ่แม่เหล้าขาวบ่คือเหล้าหยัง
เพิ่นมักเหล้าอยู่ดิเพิ่น บ่เหล้าอันโทน่ะแหมอันที่เป็นไหนั่น
อ๋อเหล้าโท มักเหล้าไห
อืมนั่นแหละ
โอ้ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละ
มารอบหน้าสิซื้อมาฝากปู่อยู่
บาดนี้เพิ่นก็กินเหล้าอยู่โอ้กินเหล้าโทเนาะนี่ก็เลยว่าอันไปทวงเพิ่นน่ะแหม
ค่ะ
อันสิบอกเลขได้อยู่บ่นี่สิตรงบ่นี่แล้วว่าสิเพิ่นน่ะ
อืม
ตรงเพิ่นว่า
อืม
เอาจังน่ะฉันว่าตรงก็
ค่ะ
เว้ามาก่อนน่ะมานั่งเพิ่นว่ามานั่งอยู่โต๊ะหม้องเก่านี่ล่ะเพิ่นว่าก็เลยเขาไปนั่ง
ค่ะ
เขามานั่งเพิ่นก็หมุนให้
หมุนอีกคือเก่า
ก็คือเก่าหั่นแหละ
โอ้ เพิ่นมาให้ยามใดเพิ่นสิไปหมุน
เออหมุน
คือจังผลออกรางวัลที่อยู่ในกล่อง
เครื่องเก่าเลย เวทีก็คือเก่า
โอ้ จ้า
เออ อันหมุนนั่นก็คือเก่า
ค่ะ
แม่ตั้นจะจำได้บ่ครับเวทีน้ำคุณแท้แบบจังซี่บ่ครับ
โอ้มันคุ้นแต่ขนาดไปผาเฉยก็อุ้ยคุ้นแท้น่ะนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นเอิ้นบอกแม่ไปนั่งอยู่หม้องเก่าหั่นเลย
นั่นแหละจ้า
หม้องที่เคยไปนั่งอยู่นำเพิ่นตลอดน่ะ
จ้า
ไปนั่งลงเหมือนเพิ่น
ก็ไปนั่งลงเพิ่นสิเอาตัวมาไว้ให้เฮาแล้วนั่น
ค่ะ
มานั่งโต๊ะหม้องเก่าเพิ่นว่าก็เลยไปนั่งเพิ่นก็หมุนให้เบิ่ง
จ้า
เทื่อนี้นะเพิ่นก็เลยอัน หมุนบัดนี้
ค่ะ
หมุนบัดนี้มันไปถืออัน จึกใจอัน567
5 6 7
สามตัว
งวดนี้
งวดนี้บ่ครับ
เอองอนนี่ล่ะจ้า
งวดนี้พี่น้อง
อาดเลขยังไงทำมา
567
เออ
งามแท้ตองเรียงกันอย่างดี 567
เออเพิ่นว่าเลขเลี้ยงเด้อเพิ่นว่าเลี้ยงคือเก่าล่ะเพิ่นว่า
งวดนี้เป็นเลขเลี่ยงบ่แม่
จ้ะก็เลขเลี้ยงตัว567เนาะ
567พี่น้อง
เออจักสิแม่นบ่แม่นละอีแม่ว่า
ในกับความฝันเนาะ
ในความฝันน่ะ
จ้า
ในความฝันน่ะนะ
อันนี้ก็คือว่าแค่เราฝันสู่ฟังสู่พี่สู่น้องฟัง
อ่า เออเราฝันใน เออนั่นแหละ นั่นแหละ
คันผู้ใดอยากเอาไปเสี่ยงโชคลาภก็บ่ว่ากัน
เออ
ถูกผิดนี่แม่ฮู้บ่
เออ ถูกพิษ
ฮู้บ่ บ่ฮู้เนาะว่ามันสิถูกหรือสิผิดเนาะ
เออ เอ้ยช่างเว้า
แต่เฮาก็มั่นใจแม่นบ่แม่
อืม ความฝันน่ะแม่ความฝัน
ค่ะ
แต่ทุกครั้งฝันแบบนี้แม่มั่นใจบ่ค่ะ
ว่า โอ้ยก็
ในส่วนโตไหม
เคย ตะกี้นั่น ก็มั่นใจเนาะตะกี้
ตะกี้มั่นใจ
มันก็ถือคู่มันถือคู่เทื่อคู่งวดคู่งวดเลย
ถือมาจากตอกันนี่จักงวดค่ะแม่
โอ้อันต่อกันนั่นสี่งวด ต่อกันน่ะ
เคยถือ
ต้องมาลด 90ก็มาถืออีกเนาะแม่เนาะ
เออ
แม่ถือต่อกันนี่ตรงๆนี่สี่งวดติด
สี่งวดติด นำบ่หันก็ถือไว้ว่าบ่ถึงงวดนี้คืองวดหน้าถือ
ก็เว้น เว้น
เว้นงวดนี้ถืองวดนี้บ่ถือน่ะนะจังซี่นะ
ค่ะ สิประมาณนี้
จ้า
เพราะว่าแตะกอนแอดมินก็ยังบ่ฮู้เนาะบางคนก็ถามว่าเอ้าอยู่ไปอยู่ไสมาคือบ่ไปตามแต่ที่แรกเพิ่งรู้จักแม่ เพราะว่าอันบุญธรรมเพิ่น
จ้า แม่นมาเฮาตะกี้นั่นโอ้ยถือ รวยไปแล้วอันชุมผู้ถือนั่นแหม
ค่ะ ค่ะ
มันถือ งวดอัน แบบว่ามันตรงๆเลยน่ะแหม
ค่ะ
เว้าซื่อๆสิล่ะ
รู้จักจากร้านเอกขนมจีนอยู่บ้านน้องโดนไหมเพิ่นก็เว้าว่าอันไทยน้ำแล้วก็มานี่ไล่มาหาแม่นี่
อืม โอ้
ไล่หาตามหาแม่มื้อซั่น
ตามจนเจอ
อ๋อ
<laughs>
ว่า
ปาเนียนหลังจากที่ แม่เห็นนั่นเพิ่นหมุนไว้ให้สามตัวละ5 6 7แล้วนี่เพิ่นมีสองตัวให้อีกบ่แม่
ก็มีติเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นว่ากำลังสิลุกเด้น่ะ
ค่ะกำลัง
เพิ่นก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นว่ายังมีสองโตบ่เอาบ่เพิ่นว่า
หารุ่นสองโตบัตร
โอ
อ
ก็เอาติ
้
ืม
ซั่นดอกข้างล่างเนาะข้างล่างเพิ่นสิบ่เอาซั่นดอก
เพิ่นห้องนำ ค่ะ
ค่ะ
อันเพิ่นก็หมุนบัดนี้หมุนอีก
ค่ะ
หมุนอีกก็บัดนี้มันก็ไปจึกใส่ตัวนั้นบัดนี้ตัวใด78
78
78
78
อืมใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันยังว่า
งวดก่อนนี่หยุดจึก79 งวดนี้หยุดจึก 78ลงแต้มหนึ่ง
79 78 จ้า
FC จดไว้เด้อค่ะ นี่เป็นความฝันของแม่ตั้นนะคะ เป็นความฝันแม่ฝันแบบนี้
อืม
เห็นตัวเลขแบบนี้ก็เว้าสู่ฟัง ส่วนสิถือสิผิดแม่เราบ่รู้แม่นบ่จ้ะ
จ้า เออนั่นแหละบ่รู้หรอกอะไรก็บ่รู้
คันหัวมันก็โอ้ซื้อเอาจนรวยพุ่นแหล้วเนาะแม่เนาะ
อืม โอ้ยชื่อเอาจนรวยชื่อผู้เดียวเลยเอาจนรวยเลย อืม
แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่าสิถือทุกงวด มันก็มีเข้ามีหลุด
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
กันเป็นจังบุญเป็นจังโชคดีคืองวดก่อน79ก็ตรงๆบ่ได้กลับเนาะแม่
จ้า
อันนี้ก็ความฝันของแม่ตั้น
จ้า
เว้าสู่ FC ฟังเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบ
เออ
คันบ่มักบ่ชอบนะแม่ก็เลื่อนผ่านได้นะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เลขบ่หลายตัว FC 5 6 7 กับ 78 เท่านี้เนาะค่ะ
บัดนี้บ่ถามบ่ว่าแม่มักตัวใดแม่
ถามแม่สิถามอยู่
คิดในใจน่ะ แม่ก็ถามทำแม่
ก็นี่กำลังสิถาม
<laughs>
ให้อยากฮู้หั้นแหล้วมา
แม่จะได้ถาม
แม่มัก
แม่มา ค่ะ
แม่มักอันงวดนี้นั่นแม่มัก99
มัก 99
99
จ้า
เว้ย ทำมางามแท้
เป็นเลขขึ้นมากซื่อๆนี่บ่แม่
เออ มักแต่คือมักอันวางอัน98บางอย่างหั่นดิก็ยังถือทั้งข้างล่างข้างบนบางอย่าง
ครับ
โอ้งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้543 กับ 79 แต่มักในใจแม่คือ 98ก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออเออ เออ เออได้ทั้งบนทั้งล่างนี่บางอย่างหั่น
งวดนี้
โอ้ FC หลายๆคนเนี่ยโชคดีกับแม่บนล่าง
ฮะ
มักในใจ
นะเมื่อกี้
มักในใจน่ะ99
โอ้นี่
<laughs>
มีเลขในใจนำเด้อ FC ค่ะ
เอ อเลขในใจอันน่ะ
เลขชอบในใจ
มัก
99 นะคะ
จ้า
แม่
มักตัวเดียว
งวดที่ผ่านมา FC ได้ยินแม่บอกว่า98นะแม่89เนาะ
เออ89 98ก็กลับเอาตีเนาะ
ครับ ครับ
มันจังถูก
แม่นนะแม่
อย่าให้มันผิดพลาด
เพิ่นก็เลยทั้งบนทั้งล่างเมื่อกี้เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่
อืม เราต้องกลับเอาอย่าให้มันผิดพลาด
ตัดเอาตัดเอาในสามตัวก็ตัดสองตัวใบน้ำนะแม่
จ้า จ้า
กันพลาด
อืม
แม่ฝันอะไรจะขึ้นนะแม่
โอ้ย ก็ตั้งแต่ วันที่17พุ่นแหละหังบ่บอก
ครับ ก็นึกว่า
บ่บอกอัน
แสดงว่าแม่ได้มาแล้ว
ตั๋ว
ครับ
ล่อ
ไปตั๋วแน่
ให้
ครับ
ล่อให้มั่นใจ
เข้าเจ้าหูแล้วได้อนี่ว่าตัว
เออตั๋ว
ไล่สด
ก็อยากอำแม่อยากอำ
ครับ
อำไว้ย่านมันเคลื่อนว่าง่ายๆซะ
โอ้บ่แมน เอาง่ายๆพี่น้องอย่าว่าให้แม่เด้อบางเทื่อแม่ก็คิดอยู่แบบว่า
ย่านมันเออย่านมันเคลื่อน
ย่านมันอันนั้นเนาะแม่เนาะ
ย่านมันเคลื่อนนะแม่คือวางอัน17นี่แม่ก็เลยบ่อยากบอก
ค่ะ
ก็เลยมาคิดว่าโอ้บอกว่าที่20หลายเพิ่นไปซื้ออันลอตเตอรี่น่ะนะ
จ้าแม่
มื้อนี้อดบ่ไหวเนาะแม่เนาะ
โอ้ก็อดบ่ไหวเลยเนาะ
<laughs>
โทรว่าสั่นบ่แม่
แต่อยากปล่อยออกละอืม
FC ผู้เพิ่นรอเพิ่นติดตามเพิ่นก็โทรมาถามเนาะ
เขาว่าได้สิได้ไม่ต้านเพราะว่าน่ะ
เพิ่นอยากเอา
โอ้ยฉันดอกยังบ่ได้แล้วฉันดอก
เพิ่นอยากเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะเพื่อเพิ่นไปธุระเราไปเห็นลอตเตอรี่
เออ อืม จ้า
เลขบ่หลายตัวเนาะแม่แต่ละงวดก็
บ่หลายตัวอันนี้เลยว่าอันนี้หลาย
ยื่นสี่เห็นบ่ค่ะ
ยังมาเอาเก่าๆแต่มันใครดอกมันนั่นเนาะ
ค่ะ
มันบ่ได้กลับนะแม่
ฮะให้ถูก บนล่างคือเก่าเด้อแม่เด้อ
จ้า
งวดที่แล้วแม่ก็บอกว่ามัก 89 89อยู่
สา ธุ ก็89 89แหละ
ครับ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่พอดีแต่ออก79
งวดก่อน
89เนาะแม่เนาะ
จ้า
เห็นว่าเพิ่นมาเข้าฝันแม่น่ะ เพิ่นจะให้ตลอดทั้งปีติแม่
จ้า
เพิ่นเว้าจั่งใดแม่
แหน่อันเถื่อนั้นมันหยังโอ้มันออกเก้าเจ็ดเก้าคือเก่าแหละแต่อันเดือนก่อนพู้น
ค่ะค่ะ
มันออกแล้วไหม
ค่ะ
ฝันจังซี่ ฝันว่าอัน เอ๊ะอิหยังวะจะลืมเลยแหละความฝันกันเนาะ
แม่รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวดับก่อนเด้อ
FC มันโทรมาครับ
จ้า ผู้เพิ่นรอเนาะเพิ่นตั้งตารอแม่
เป็นตัวเลขของแม่ตันเด้อพี่น้องเด้อเลื่อน
แน่คือบ่ได้บัดนี้เด้
สีเขียวบอกแล้วแน่
ยังบ่เป็นอยู่
สีเขียวหลุดขึ้นแม่
ลูดขึ้นแม่
หึ
เออ
เออ
นั่น
แน่บ่ แน่
เจ็ดข่าวก็ อ่ะรับเลยบัดเนี่ย
ฮัลโหล
ตามนี้เด้อค่ะ ตัวเลขของแม่ตั้นนะคะ
จ้า ฮะ
FC
โอ้ จ้า อืมกำลังไล่ชุดเดียวนี่เบิ่งเลยในโทรศัพท์น่ะ
เบิ่งไลฟ์สดเด้อเด้อจ้าเด้อ เจ๊ตังคนผู้ไทย เจ๊ตังพารวย
เห็นบ่ แน่
อ่ะบอกคนไปก็ได้แม่บอกคน
บอกเพิ่นรอแม่
บอกเลยเนาะ
โดด
บอกคนเลยแม่บอกคนเลย
อัน